เรากำลังก้าวเข้าไปสู่ในโลกอันใหม่ ผมฟันธงครับว่าเราต้องพลิกฟื้น ถ้าเราไม่สามารถพลิกฟื้นไปจากนี้ไปนะฮะ เราจะอยู่ในโลกนี้ลำบากมาก วันนี้ประเทศเรานะฮะมีโอกาสในลักษณะของที่ว่าเราเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีที่ดีมากที่เรียกว่า ห้าจี เราเองนะฮะมี ห้าจี ที่ดีและแข็งแรงกว่าหลายๆประเทศในโลก ผมกล้าพูดว่าเรานะฮะเป็นผู้นำใน ห้าจี ในโลกนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะพูดคุยกับพวกเราก็คือนะครับ เศรษฐกิจไทยต้องไปต่อเนี่ย เราคุยกันว่าจะถดถอยหรือจะพลิกฟื้น เราเองนะครับผ่านช่วง สาม ปีที่ผ่านมาอย่างท้าทายนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมายในโลกเรา เราคงทราบดีนะครับว่าโควิดเข้ามาถึง สามระลอก มันไม่ใช่แค่โควิดผ่านไปเท่านั้นเองนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันได้เปลี่ยนพฤติกรรมของคนของเรานะฮะไปอย่างมากมายเลย เรากำลังก้าวเข้าไปสู่ในโลกอันใหม่ ซึ่งเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน โดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้น Key Message สำคัญมากๆก็คือว่าทุกยาก สาม ปีมันผ่านไปละ แต่มันได้เปลี่ยนพฤติกรรมคน ได้เปลี่ยนการใช้ชีวิต และเรากำลังเข้าสู่โลกใหม่อย่างแน่นอนนะครับ และในปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรามีทั้งข่าวดีข่าวร้ายนะครับ ข่าวดีก็อย่างเช่น เศรษฐกิจคงดีขึ้น นักท่องเที่ยวจะมามากขึ้น พวกเราคงได้ทราบกันนะครับ แต่ข้อเสียก็ยังมีอยู่นะครับ เรื่องหนี้ครัวเรือน เรื่องเงินเฟ้อนะครับ เรื่องดอกเบี้ยต่างๆ รวมถึงแม้กระทั่งโควิดเองนะครับ ก็ยังไม่สิ้นสุด สถานการณ์ทั่วโลกในวันนี้เราเจอนะครับ ก็คือว่าเราเองนะครับ มีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องการ lay off บริษัทใหญ่ๆนะครับ อย่าง Facebook อย่าง Twitter ซึ่งเราไม่เคยคิดนะครับว่าเขาจะต้อง lay off พนักงาน แต่วันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว และในบ้านเราเนี่ยจะเป็นอย่างไร สำหรับผมเองนะครับว่าวันนี้ประเทศไทยมีโอกาสอย่างมาก ผมฟันธงครับว่าเราต้องพลิกฟื้น เราทุกคนในห้องนี้นะครับ ต้องทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยพลิกฟื้นให้ได้ ถ้าเราไม่สามารถพลิกฟื้นไปจากนี้ไปนะฮะ เราจะอยู่ในโลกนี้ลำบากมาก และเรามีโอกาสอย่างมากในการพลิกฟื้นครั้งนี้ เพราะอย่างที่ตะกี้ผมบอกนะครับว่าเรามีคุณสมบัติซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกในรอบร้อยปีที่ผ่านมา ก็คือว่าหนึ่งเนี่ยทุกประเทศมีสถานการณ์โควิดเหมือนกันหมด ทรัพยากรถูกเอาไปใช้เหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าประเทศใหญ่ประเทศเล็กอย่างเรา มันเริ่มต้นใกล้ๆกัน แต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าประเทศไทยเราเองนะครับ มีภูมิศาสตร์ที่ดีที่ตั้งที่ดีนะครับ เราเองนะฮะเป็นกลางนะครับ จะคบกับใครก็ได้ จะเกิดสงครามจะเกิดอะไร เราก็ยังเป็นจุดที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คนไทย ทุกๆคนที่จะทำให้ประเทศเราเนี่ยพลิกฟื้น ผมจะพูดว่าถ้าเราต้องพลิกฟื้นจะต้องทำอย่างไร สิ่งที่จะต้องทำสำคัญมากๆสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือ organization effectiveness เนี่ยจำเป็นจะต้องมีหน่วยงานทุกงานต้องทำให้องค์กรของท่านเนี่ยมีประสิทธิภาพให้ได้ ผมเสนอสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือเรื่องของ Digital Transformation มันเป็นโอกาสจริงๆ ที่ประเทศเล็กๆ อย่างเรา สามารถแข่งขันกับประเทศใหญ่ ๆ ได้ ถ้าเรารู้จักใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเกิดขึ้น เราคุยกันเยอะนะครับใน สาม สี่ ห้า ปีนี้นะครับ แต่โควิดเนี่ยฮะมาทำให้เราเนี่ยสามารถ transform ได้เร็วขึ้น แต่สิ่งที่อยากจะเน้นเพิ่มเติมก็คือว่าวันนี้ประเทศเรานะฮะมีโอกาสในลักษณะของที่ว่าเราเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีที่ดีมากที่เรียกว่า ห้าจี เราเองนะฮะมี ห้าจี ที่ดีและแข็งแรงกว่าหลาย ๆ ประเทศในโลก ผมกล้าพูดว่าเรานะฮะเป็นผู้นำใน ห้าจี ในโลกนี้นะครับ จะเป็นรองก็แค่อย่างเช่นเกาหลีใต้นะครับ อย่างเช่นเมืองจีนนะฮะหรือไม่ก็แค่ญี่ปุ่นเท่านั้นเอง เราอยู่ในอันดับต้น ๆ เลยของ ห้าจี ทำไม ห้าจี ถึงสำคัญ สิ่งต่างๆที่เราพูดถึงในอนาคต เช่นรถยนต์ไร้คนขับนะครับ เช่นเรื่องของ Data Analytics เรื่องของการใช้คลาวด์แบบประหยัดต่างๆ เหล่านี้นะฮะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มี ห้าจี เป็นพื้นฐาน เพราะว่า ห้าจี นะฮะ มันไม่ใช่แค่เร็ว อย่างที่เราพูด มันจะมีความหน่วงตาม มันจะใช้ทีหนึ่งมากๆ ทำให้สิ่งต่างๆที่เราเคยคิดว่าจะเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันเป็นไปได้ ผมกลับมาพูดถึงเรื่องคนนะครับ คนคือหัวใจสำคัญมากๆนะครับว่าการ reskill การเปลี่ยนแปลงคน การพัฒนาคนเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญของประเทศไทย เราต้องทำตัวนี้อย่างจริงจัง วิธีการพัฒนาคนผมนำเสนอ สาม ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกต้องยอมรับนะครับว่า skill set ใหม่ๆ เรื่อง ไอ ที เทคโนโลยีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่มีเราจำเป็นต้องจ้างเข้ามา แต่ไม่ใช่แค่จ้างและจ้างตลอดไปนะครับ เราจะต้องมา reskill สอนคนของเราเนี่ยที่มีอยู่ให้สามารถมีขีดความสามารถให้เท่าๆกับเขาให้ได้ไอ้นี่เป็น key สำคัญเลย แต่สิ่งที่สำคัญมากๆคือข้อสอง ข้อสองก็คือว่าผมมองว่าเราจะพลิกฟื้นประเทศไทย วันนี้บริษัทองค์กรใหญ่ ๆ แข็งแรงมาก แต่ประเทศจะเกิดขึ้นมาได้ จะต้องเกิดสามประสานนี้ให้เกิดขึ้น ผมพูดมาหลายเวที เรื่องการที่มีรัฐบาลนะเรื่อง private sector แล้วก็เรื่องประชาชนต้องทำสามประสานนี้ให้ได้ ในกรณีของภาครัฐบาล ผมเคยบอกว่ารัฐบาลจะต้องเป็น supporter ไม่ใช่ regulator หรือ operator อีกต่อไป วันนี้ผมอยากเพิ่มนะครับ แค่เป็น supporter อย่างเดียวไม่พอ ภาครัฐบาลจะต้องใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม วันนี้ถ้าไม่ได้ใช้กฎหมายแบบเท่าเทียมและเป็นธรรมนะครับ ความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นจะเป็นตัวกีดกันความเจริญของประเทศอย่างแน่นอน กับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ private sector องค์กรรัฐองค์กรเอกชนใหญ่ๆนะฮะแข็งแรงมากในบ้านเรา ยังมีองค์กรกลางๆ องค์กรเล็กๆ โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี อีกมากมาย เพราะฉะนั้นองค์กรที่แข็งแรงใหญ่ๆนะครับ จะต้องรู้จักทำเศรษฐกิจแบบแบ่งปัน จะต้องเป็นปลาใหญ่ที่ช่วยปลาเล็ก จะต้องลงมาดูรากหญ้าของวงจรธุรกิจแบบ Ecosystem ให้ได้ ถ้าองค์กรใหญ่ยังไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ประเทศจะพลิกฟื้นได้ยากมาก กับอีกอันหนึ่งคือประชาชน ประชาชนจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต้องเปลี่ยน mindset ของตัวเองด้วย ไม่ใช่เรียกร้องอย่างเดียว เราต้องสมเหตุสมผล ผมเองมีความเชื่อนะครับว่าประเทศไทยมีความหวัง แต่ความหวังนั้นจะเกิดเราต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดโอกาสใหม่ และผมมั่นใจครับว่าประเทศไทยจะไม่แพ้ชาติใด ๆ ในโลก AIS หรือแม้กระทั่งคู่แข่งผมอย่าง True ดี แทค นะฮะ เราลง Digital Infrastructure ไปเยอะมาก ประโยชน์สองอย่างเลยนะครับ คือรัฐบาลเนี่ยประหยัดเงินมหาศาลนะครับในการสร้าง Infrastructure ตรงนี้ให้กับอุตสาหกรรมอื่น ๆ เพราะฉะนั้นถ้าอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยได้นำเอา Digital Infrastructure มาใช้นะครับ มันจะประหยัดในเชิงลดต้นทุนของเขา ในเชิงเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเขาทุกๆ
ใช่
ปี AIS ลงทุนนะครับในเรื่อง Digital Infrastructure เนี่ยประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ล้านบาท ในแต่ละปีแต่ละปีอยู่แล้ว เราก็คงยังลงทุนต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าถึงแม้เราจะมี network ห้าจี เนี่ย coverage แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มทั้ง coverage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังไปไม่ถึงนะครับ เพิ่ม capacity ในที่ที่ที่มีละ แต่ว่าคนใช้เยอะก็ต้องเพิ่มไปเพื่อให้เกิด quality มากขึ้นนะครับ อุปสรรคจริงๆในประเทศไทยนะฮะสำหรับผมโดยเฉพาะทาง telecom เนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองส่วน ส่วนแรกเป็นเรื่องของธุรกิจเองล้วนๆนะครับ ก็คือว่าวันนี้ digital infrastructure บริการผมเนี่ยไม่มีปัญหาเลย เติบโตขึ้นทุกปีนะครับ ปีละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อมันโตขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องลง network เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ขณะที่รายได้เราเนี่ยไม่ได้เติบโตตามนั้น เมื่อก่อนโตเท่าเท่า จี ดี พี เดี๋ยวนี้ต่ำกว่า จี ดี พี ด้วย เพราะอะไร เพราะว่ากำลังซื้อเศรษฐกิจไม่ดี แต่อุปสรรคที่สำคัญมากจริงๆ เรื่องของ regulator regulator ที่ผมบอกก็คือกสทชนะฮะ
เอาตรงเป้าเลยนะคะ
เมื่อก่อน
ให้ตรงเป้าเลยค่ะ
เมื่อก่อนนะฮะ เราเนี่ยใช้นะผมไปประมูล นิ้วของผมเล็กๆเนี่ยนะฮะประมูลนะฮะค่าคลื่นความถี่ให้เงินหลวงไปละสองแสนกว่าล้านบาท พวกนี้เป็นต้นทุนทั้งสิ้น ขนาดประเทศที่เจริญมากๆนะเขาก็ให้ฟรีให้ฟรี เพราะรู้ว่าพวกโอเปอเรเตอร์ไม่ใช่ผมคนเดียวนะคู่แข่งผมทุกคน ต้องเอาเงินไปลง infrastructure
ค่ะ
แทนที่จะต้องมาจ่ายค่า license ให้หลวง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่า regulator เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งต้องเข้ามาเป็น supporter นะครับไม่ใช่หาเงินกับพวกผม เพราะเงินพวกผมก็คือเงินของทุกคนเป็นเงินของประชาชนทั้งสิ้น
ค่ะ